โอเคครับผมก็กราบสวัสดีวัยรุ่นไทยหัวใจนักเดิมพันกันด้วยนะนุ่นครับอยู่กับไฮโซเบียนุ่นครับในช่องสปินสล็อตยอดนักปั่นกันอีกเช่นเคยนะนุ่นครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ไฮโซบีในช่องสปินสล็อตยอดนักปั่นกันด้วยนะนุ่นครับผมอ่ะวันนี้ก็อยู่เกมใหม่ๆของค่าย พี จี กันอีกแล้วนะครับสำหรับเกม Pinata Wins นะนุ่นนะเข้ามาได้สักพักหนึ่งนะสำหรับเกมนี้นะนุ่นครับไม่รู้ว่าจะเฟี้ยวอยู่หรือเปล่านะช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นสักเท่าไหร่นะนุ่นนะสำหรับเกมนี้นะแต่เห็นเพื่อนๆพี่ๆน้องๆใน community ของเรานะนุ่นครับบอกเลยว่าช่วงนี้ได้เกมนี้กันเยอะนะมาตามรอยกันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะนุ่นครับอ่ะทุน เจ็ดพัน กว่าบาทนะนุ่นครับวันนี้ทุนหนาเลยแล้วกันนะทุนเกมใหม่ๆเนี่ยไม่เล่นทุนไม่เล่นทุนน้อยอยู่ละ มาดูกันนะครับว่ายังจะแบบเฟี้ยวอยู่หรือเปล่านะสำหรับเกม Pinata Wins นะ ปึ๊บโอ้โหเข้าเลยครับ มา ลุ้นกันนู่นครับ เบ็ดหนักเลยนะวันนี้นะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ไม่รู้ว่าจะเฟี้ยวหรือเปล่ามายังไงครับเบ็ดร้อยห้าสิบครับทุกคนนะ เดินหนักครับเดินหนักครับ โอ้โห เกมนี้ไม่มีอะไรว่ากเลยนะทุกคนครับลุ้นให้โดนตัวคูณอย่างเดียวครับ โอ้โหดูครับ ว้าวกระจุยครับโอ้โหเป็นร้อยห้าสิบ เป็นร้อยห้าสิบมาทุกคนนะ โอ้โห ห้าร้อยเจ็ดสิบบาทครับอือหือโดนแล้วโดนทักทายแล้วคุณครับ ยังไงเนาะ เข้าง่ายก็จริงครับแต่ไม่จ่ายนะนะ อืมเขย่ามานู่น โอ้โห เกมนี้นี่ลุ้นให้โดนตัวคูณอย่างเดียวเลยนะทุกครับคล้ายๆเกมพวกพาร์คมาติกนะ ไอ้พวกตะไคร้เอ้ยตระกูลแบบเกมซูดนะทุกครับไอ้พวกเกมซูดนะ ที่มันจะเสกตัวคูณให้เราอะทุกคนครับ แล้วเราก็จะมาลุ้นอีกรอบนึงว่ามันจะโดนไม่โดนนะมันจะโดน โอ้โหมีลงครับทุกคน ทุนประมาณเจ็ดพันกว่าบาทนะวันนี้ครับ ศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งทุกคน เน้นว่าให้คำนวณเบ็ดกระทุนให้ได้สักยี่สิบกว่าหมุนแล้วกันนะทุกคนครับ เฮ้ยมาอีกแล้วเฮ้ยวันนี้เข้าโคตรง่ายเลยทุกคน
¡Órale! ¡Lo hicimos!
มาครับ ฟรีเกมรอบที่สอง
Dale, dale, no pierdas
เบ็ดสองร้อยครับ
tino.
เบ็ดสองร้อยทุกคนครับ
¡Qué padre!
อือหือยังไงครับ
¡Poca madre!
โอ้โหยังไม่โดนตัวคูณนะทุกคนครับ ขออย่างเดียวเลยขอให้โดนตัวคูณอย่างเดียวเลยทุกคน ยังไงครับ โอ้ไม่แพงนะ ไปสองร้อยไม่โดนตัวแพงเลยอะ ไม่โดนตัวคูณเยอะด้วย โอ้โห อืมเรียบร้อย เรียบร้อยครับ สามร้อยไป สามพัน หกพันครับ ได้อยู่ครับตามสูตรหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะคำนวณเบ็ดให้ได้สักยี่สิบหมุนแล้วกันนะทุกคนครับ ฮึบเฮ้ยโอ้โหวันนี้มันเข้าง่ายยังวะ เฮ้ยทุกคนวันนี้เข้าฟรีเกมโคตรง่ายเลยครับ
Dale, dale, no pierdas el tino.
ยังไงครับ โอ้โหยังไม่มีกำไรเลยนะรุ่นครับบอกเลยเบ็ดหนักๆทั้งนั้นนะ ร้อยห้าสิบสองร้อยสามร้อยเลยรุ่นครับ แต่ไม่มีกำไรเลยครับโอ้โหเปนิต้า ขอสักโป้งนี่วะ
¡Qué padre! Ya cayó a recoger.
โอ้โหห้าพันกว่าบาททุกคน เรียบร้อย
¡No manches! ¡Lo estás haciendo increíble!
หกพันเจ็ดครับโอเคครับดีขึ้นมาหน่อยนะ โอ้ฟรีเกมสามรอบสี่รอบของเราวันนี้ ยังไงครับ แถมไหมแถมไหมแถมเออ นู่นครับโอ้โหฟรีเกมมาง่ายจัดครับนู่นครับวันนี้ครับ
Dale, dale, no pierdas el tino.
อ้าวอู้ดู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 ทุกคน โอ้โหไม่ค่อยไม่ไหลนะ โอ้โหหนึ่งหมื่นสองพันบาท โอ้โห สวยครับ โอ้โหดูครับโอ้โห แต่ละดอกแพงๆทั้งนั้นครับ นี่ครับมาตัวคูณมาแล้ว ตัวคูณมาแล้ว ไหลไปเรื่อยๆก่อน มาคูณแปด มาสี่พันสองครับทุกครับ มา บอกเลยว่าวันนี้ฟรีเกมล้วนๆครับ ฟรีเกมล้วนๆสวยตัวคูณมาเน้นๆ โอ้โห มาครับ คูณเจ็ดพันครับทุกท่านวันนี้ โอ้โห อ้าวมาครับคูณสิบห้าครับ เท่าไหร่ สองหมื่นโอ้โหหมื่นเดียวเองเหรอ ไม่แพงเลยว่ะ คูณตั้งสิบห้านะ รับตัวเลขนะจะจัดไปที่เลขห้าแล้วกันนะลูกนะครับ เอาไปร่วมสนุกทำกิจกรรมรับรางวัลจากพวกเราไปแล้วนะคุณครับ ดูครับ พลิกพลิกสวย คูณยี่สิบครับ บึ๊บครับโอ้โหบอกเลยครับ แสนแตกหรือเปล่า โอ้โหมาอีกหนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยบาท มาครับสามหมุนครับ ขอหน่อยเพื่อน มาแล้ว โอ้โหเขย่าแต่ไม่โดนนะ โอ้เรียบร้อย
¡Qué chingón! ¡Vas de maravilla!
โอ้โห สวยอยู่ครับทุกคนครับ มาห้าหมื่น โอเคเลยครับ พอครับทุกคนครับชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะทุกนะโอ้โหนี่ทุน เจ็ดพัน นะทุกคนครับบอกเลยว่า โอ้โหมาจริงนะสำหรับเกมนี้นะทุกคนครับสำหรับใครที่อยากได้ช่วงเวลานะทุกคนครับเกมอื่นๆนะคอมเมนต์ปักหมุดเข้ามาได้นะทุกคนครับเออวันนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกท่านทุกคนไปก่อนแล้วกันนะสำหรับใครที่อยากเล่นที่เดียวกันค่ายเดียวกันนะคอมเมนต์ปักหมุดเข้ามาเลยทุกคนครับแตกแบบนี้แล้วไม่อยู่แล้วทุกคนครับบอกเลยว่าแตกสวยนะทุกคนครับทุน เจ็ดพัน วันนี้บวก ห้าหมื่น กว่าก็โอเคครับบวกห้าหกเกือบ เจ็ดหมื่น นะทุกคนครับโอเคครับขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนครับวันนี้ครับสวัสดีครับ โอเคครับผมก็กราบสวัสดีวัยรุ่นไทยหัวใจนักเดิมพันกันด้วยนะนุ่นครับอยู่กับไฮโซเบียนะนุ่นครับในช่องสปินสล็อตยอดนักปั่นกันอีกเช่นเคยนะนุ่นครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ไฮโซบีในช่องสปินสล็อตยอดนักปั่นกันด้วยนะนุ่นครับผมอ่ะวันนี้ก็อยู่เกมใหม่ๆของค่าย พี จี กันอีกแล้วนะครับสำหรับเกม Pinata Wins นะนุ่นนะเข้ามาได้สักพักหนึ่งนะสำหรับเกมนี้นะนุ่นครับไม่รู้ว่าจะเฟี้ยวอยู่หรือเปล่านะช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นสักเท่าไหร่นะนุ่นนะสำหรับเกมนี้นะแต่เห็นเพื่อนๆพี่ๆน้องๆใน community ของเรานะนุ่นครับบอกเลยว่าช่วงนี้ได้เกมนี้กันเยอะนะมาตามรอยกันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะนุ่นครับอ่ะทุน เจ็ดพัน กว่าบาทนะนุ่นครับวันนี้ทุนหนาเลยแล้วกันนะทุนเกมใหม่ๆเนี่ยไม่เล่นทุนไม่เล่นทุนน้อยอยู่แล้ว มาดูกันนะครับว่ายังจะแบบเฟี้ยวอยู่หรือเปล่านะสำหรับเกม Pinata Wins นะ ปึ๊บโอ้โหเข้าเลยครับ
¡Órale! ¡Lo hicimos!
มา ลุ้นกันนู่นครับ
Dale, dale, no te pierdas.
เบ็ดหนักเลยนะวันนี้นะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ไม่รู้ว่าจะเฟี้ยวหรือเปล่ามา ยังไงครับเบ็ดร้อยห้าสิบครับทุกคนนะ เดินหนักครับเดินหนักครับ โอ้โห เกมนี้ไม่มีอะไรว่ากเลยนะทุกคนครับลุ้นให้โดนตัวคูณอย่างเดียวครับ โอ้โหดูครับ ว้าวกระจุยครับโอ้โหเป็นร้อยห้าสิบ เป็นร้อยห้าสิบมาทุกคนนะ โอ้โห ห้าร้อยเจ็ดสิบบาทครับอือหือโดนแล้วโดนทักทายแล้วคุณครับ ยังไงเนาะ เขาง่ายก็จริงครับแต่ไม่จ่ายนะทุกนะ อืมเขย่ามานู่น โอ้โห